แถวบ้านนะ โอ้นี่เป็นตลับสีผึ้งหรือเปล่าครับนี่เก่าเลยนี่
อืม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแกะดู
นวดนวด
สีผึ้งเอาไว้ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูทรนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มา บุกบ้านญาติอีกทีนะครับ ผม มาดูพระนะครับ ผมมาดูพระเครื่องวัตถุมงคลครับ ผม เป็นพระบ้านๆครับ ผมนี่ครับ ตรงนี้คือเป็นกำแพงวัดนะครับ เป็น พื้นที่วัดนะครับ อยู่ตรง บ้านของญาติผมก็คืออยู่ตรงข้ามกับ วัดนะครับ ได้ข่าวว่ามีพระเยอะครับพระเครื่องเยอะนะครับ จะมีรุ่นไหนที่เป็นพระ ที่เรารู้จักหรือว่าพระดังๆนะครับ ผมเดี๋ยว เดี๋ยวติดตามไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ครับ บ้านเรียนมันบ้านนะครับผม นะครับ ก็เห็นคุณตานะครับอะไรเงี้ย คุณตา ทำ
แล้วตอก
ที่จักสานสาวตอกภาษาลาวคือว่าสาวตอกนะครับ
ครับ แมน แล้วตอก
อ๋อนี่ครับสาวตอก เอาเอาตอกไปไปสานยังครับตัวนี้
ทำ สารกล้อง กล้องกระติบเข่านะกล้อง
อ๋อ กติกเขา
แมน แล้ว เราตอกก้อนพอเราตอกก้อนบ่บ่ทันได้เฮ็ด
<laughs> ครับ อ๋อ
เราตอกไว้ก้อน
เอออันนี้เป็นงานฝีมือครับ งานฝีมือ
แมนแมน
จะเป็นจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบแบบที่เห็นว่าที่หอยไว้
แมนแมน
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันเก่าแล้วนะ
อืม
ครับ ครับเดี๋ยวไป ดูพระนะครับไปดูพระกับ ลุงตากนะครับ ลุงตาก หรือว่าคนเลี้ยงนกนะครับ <laughs> นะครับ พระที่เก็บไว้นะครับ เป็นแต่โอ้นานนะ โอ้มีเยอะเลยครับนี่ มีเยอะนะครับมี
เอามึง
มีมีมีผ่าปูป่ะ บ่มี
นี่เดียวพา
โอ้เก็บไว้ตั้งแต่ รุ่นพ่อใหญ่เลยบ่
คุณละ
โอ้ นะครับ แกะกล่องให้ดูนะครับ แกะดู
อืม
อันนี้อย่างนี้
โอ้ยจังเหลียวเห็นมัน
โอ้นี่เป็นธาตุกายสิทธิ์บ่นี่งูงูกัน
โอ้โหเพื่อน
นะครับ อ๋อนี่เป็นพระ พระแถวบ้าน หรือว่าพระท้องถิ่น หลวงพ่อขมูลวัดบ้านค้อ
นั่นบ่
แมนครับแมน
อืม
อันนี้เหรียญพัดยศ จังหวัดสุรินทร์ นี่ไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่ โอ้นี่คุณแผนครับ แผนเก่า
นี่เนาะ ไหนเหนียวเนี่ย
อืม โอ้นี่สภาพสึกหมดแล้ว พระครูรัตน พิธาน หลวงพ่อหลวงพ่อแก้ว
หลวงปู่คูณ หลวงพ่อแก้ว
โอ้นี่สภาพสึกนะครับเป็นพระแท้นะครับ สภาพสึกหมดแล้ว
อืมหลวงปู่คูณ นี่ก็หลวงพ่อคูณ
อ๋อ นะครับผมไปทุกบ้านเขาจะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะทุกทุกบ้านนะบารมีหลวงพ่อคูณนะครับแผ่ไพศาลนะครับ สามเก้า
นี่หลวงพ่อคูณ
เนี่ย
โอ้ยจักสันนี่ยังไง
ครับนี่สมเด็จพระไม้ นี่พระปุณแผน ตรงนี้ได้มาร์กใส่นี่ของไผ่นี่
ฮะ
คุณแผนตรงนี้
จ้าไอ้มันเห็นอยู่ในกระเป๋าหลานกันเลยเจ๊ของมา
อ๋อ พระเก่าเลย
เก่ารุ่นรุ่นเก่าจีน่ะ
ครับ แผนรุ่นเก่าอัดกรอบ อืมแผน
โอ้พระรุ่นไหนนี่
นี่ของไผ่หลวงปู่ทวด
ฮะ
เหรียญหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดจีน่ะ
ครับผม
แม่นบ่
แมนแมน
หลวงปู่ทวดไทยเราจี
ครับหลวงปู่ทวด
อันนี้ก็แม่นพี่ ยังว่าท่านไหนเบิ่งกันชื่อ
อ๋อนี่พก นี่หลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
จับโอ้ได้แตกไปแล้ว
ของเราแห้งหลายเนี่ยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
นะ
ฮะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
<laughs> บ้านเราอยู่แส
นี่ใกล้เนี่ย
อ๋อ เราจะให้เบิ้งเมื่อล่ะ
เห็นเบิ่งบ่
โอ้ยบ่เบิ่งดอกมันบ่แม่นดีดอก
โอ้ยมีละคนหัวไว้ที่ละ
นี่
ของดีหลายอ่ะ
นี่ของของผู้ใดหลวงปู่ทวดของใครนี่
อยู่ในนี่แล้วเนี่ยอัน
ครับ
<coughs> ของหลาน
ของร้าน
อืม
นี่เป็นตะกรุด กุดจันใดเนาะนี่
อืม โอ้ยมันฐานไหนเนี่ยเนี่ย
อืม
ก็เลยตัวไหนเนี่ย
นี่หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนี่ สมเด็จนี่พระไม้
โอ้อันนี้คุณแผนรุ่นเก่าแล้วจี
ครับ เทพหัวออกวัดใด
เนี่ย
ครับนี่ตะกรุดหลวงหลวงปู่ฤทธิ์วะนี่
อืม
กุดจันมือ
โมตะกรุดอันนี้ได้มาจากบ้านของคุณปราบเลย เพื่อนเอาให้
อ๋อ สามดอกเลย
ไปนอกที่ไปนอกแล้ววันนี้เพื่อนเอาให้
จะไปนอก
ตะกรุดนี่เขียนเอง
อ๋อ
เป็นตะกรุดมหานิยม
ครับ นี่พระไม้
อืม นี่ก็หลวงปู่คูณ
นี่ก็พระไม้พระพุทธชินราชพระไม้
นี่ก็นางกวัก นางกวัก หลวงปู่คูณรุ่นเสาหาจริง
อืมเอาวันใดบ้าง นี่หลวงพ่อ
หลวงปู่คูณรุ่นเสาหา
หลวงพ่อขมูล
นี่รุ่นเสาหา
หลวงพ่อขมูล
มันข้อ
นั่งคอ อันนี้อย่างเขา นี่เป็นพระผงเนื้อผง
อ๋อหลวงพ่ออะไร
นี่คาถา
หลวงพ่ออะไร
นี่หลวงพ่อจำเนียน ถ้ำเสือกระบี่
โอ้ พระอาจารย์จำเนียนหลวงอาจารย์คิดไปอยู่อาจารย์ครูบาอาจารย์คิด
ครับ ครับครับ เหรียญเล็กหลวงพ่อจำเนียน พระแท้ นี่เป็นรูปถ่าย นี่หลวงพ่ออย่างน้อยนี่
โอ้หลวงพ่อทำฝันว่า
ฮะ
โอ้โหจักจักหลวงพ่อไหนแล้วมัน
มีรูปถ่าย อันนี้ไม่รู้นะครับรูปถ่ายแล้วก็มีรอยจานข้างหลัง จานด้วย ปากกานะมือปากกา
ใช้หลวงปู่ทวดวันนี้นี่
ผู้ทวดเหรียญนั่นเหรอ
หมอ
นี่นี่แหละ จะแตกไปแล้ว
รถเหยียบเก็บได้เก็บได้
อ๋อ อ๋อเก็บได้นะ
อ่าพาเก็บได้มัดกรอบไม่รู้นี่ อันนี้รุ่นยังเพิ่น
อ๋อ
พระเจ้าไม่ได้อนุญาตเด้
พอปลอครับ
อันนั้น
อืม
เพิ่นอนุญาตได้ยังค่อย
ครับมันค่อยสร้างได้
แม่น
อืม สองห้าสี่ศูนย์เนี่ย เดี๋ยวนี้ตอนนี้เป็นพระเจ้าองค์ตื้อ นี่พระเก้า
ที่ พระเก้า
อืมไปหอยไปเลี่ยมพลาสติกหอยอยู่อุบลน่ะ
อ๋อ
พระเจ้าองค์ตื้อ
พระเจ้าองค์ตื้อจ้ะนะ
ครับพระเจ้าองค์ตื้อ
เอาว่าองค์ตื้อนี่ว่าไม่อยู่ไอ้แถวไอ้
เชียงเหนือก็มี
บ่อยู่ไอ้ไอ้ไอ้หนองคายไหม
อุบลก็มี หนองคายเนี่ยไอ้หลวงพ่อพระไสย
ที่ว่าไอ้องค์ตื้อไหม
องค์ตื้อนี่น่าจะอยู่อุบลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ที่
ครับ
โอ้นี่เป็นของเพิ่น
ครับเหรียญอืมเจ้าองค์ตื้อ
องค์ตื้อ
อืมนี่พระ พระดี นี่พระ พระที่บ้านนะครับพระที่บ้านนี่ก็ ต้องแกะ อันนี้พระสมเด็จ จากไหนไม่รู้อันนี้ก็พระที่บ้าน รุ่นนี้ที่ว่าหลวงปู่ หลวงปู่พาดหลวงพ่อเที่ยงวัดเขากระโดง
อืม
พระเกจิหลายอิสานใต้ครับที่ปลุกเสกเนี่ยรุ่นนี้เนื้อทองแดง
นี่ไม่อยู่นี่ก็โอ้นี่หลวงปู่คูณหรอวะนี่ เห็นไหม
นี่วัดบ้านไร่ครับหลวงพ่อคูณ รุ่นไหม รุ่นคูณกันภัย คูณ
โอ้นี่เป็นขุนแผนวะเจ๊
ครับ
เนี่ย
นี่แตก พระพุทธชินราช นี่พระเนื้อดิน จากไหนไม่รู้ นี่ตะกรุดเด้ของผู้ใด
โอ้ตะกรุดนี่โอ้มันจำว่าไหนมันมาจากหลายๆทิศหลายๆทาง
ครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะครับพันด้วยได้เจ็ดสี เก็บ
เนี่ยจะก็มาทางไหนเนี่ยมันจำอะไรหลายๆทาง
นี่ไม่รู้ที่
นี่สตางค์แดง
พระใหม่ มีสตางค์รู
อันนี้มันเข้ากันที่ไหน
อันนี้ เทพจำแรง เทพจำแรง
เทพจำแรงนี่มัน
ครับ เกี่ยวกับเมตตามหานิยม
แม่นบ่
ครับ อันนี้พระครูสัญญาบัตรชันโท ว่ากันกทมสมเด็จ พระใหม่ นี่คือพระใหม่ นี่เป็นรูปสมเด็จข้างหลังเป็นนางกวัก นี่ไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่ พระใหม่พระแถวบ้าน นี่ก็พระที่บ้านนะครับ นี่พระที่ แถวบ้านนะ โอ้นี่เป็นตลับสีผึ้งหรือเปล่าครับนี่เก่าเลยนี่
อืม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแกะดู
งวดงวด
สีผึ้งเอาไว้
นี่หวาย หวาย
ไว้
หวายมาจากดัดนี่นะลูกนิมิต
อืม
บ้านหวานนี่
นี่แหวน โอ้แหวนหลวงปู่ทวด นี่แหวนหลวงปู่ทวดอีก
แหวน แหวนกูทวดด้วยกันจี
ครับ แหวนหลวงปู่ทวด มาช่างให้ปัตตานี แต่ไม่รู้พศนะครับต้องไปขัด ปู่ทวด นี่ไม่รู้ พระใหม่ หรือรุ่นใหม่
ทำไมแจกน้ำเขาไป
ครับ
งานเนาะ งานวัดมันแจก นู่นนี่ไหม
ไม่มีเก่าพระเจ้าองค์ซื่อแหละเมื่อกี้
มีเก้าอ่ะ
นี่ ครับ
กับคุณแผน
ครับคุณแผน
หลวงปู่ทวด
อันนี้เป็นอันนี้เป็นไม้มงคล ตะกรุด ลายเจ็ดสี เดี๋ยวแกะดูนะครับแกะดูสีผึ้ง เก่าแล้วนี่ นี่ก็เป็นผ้าไหม
ทำไม
อ๋อมันแฮะ ตรงนี้ครับสีผึ้งเขาแกะแล้วนะครับ สีผึ้งเก่าตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับนี่
นี่แหละ ปูทยาคนที่
ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ยังใช้ได้อยู่นี่ ก็ยังเห็นเป็นเงาๆนะแต่ไม่กล้าใช้อะ ตลับยาหมองนะเป็นตลับยาหมองนะขึ้นสนิมหมดแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณลุงตากนะครับผมที่เอื้อเฟื้อพระเครื่องวัตถุมงคลนะ แบบบ้านๆนะครับแบบชาวบ้านชาวไร่ของเรานะผมมาให้ดู พระเครื่องอยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจที่เราศรัทธาว่าที่เรานับถือองค์ไหนอยู่ที่ใจอยู่ที่ศรัทธานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับลุงลุงต้าก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ